สวัสดีครับ ผมโชดกจาก jobnowhcn dot com นะครับ รายการ สาม อย่างที่ต่างกันในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงความแตกต่างของคำว่า coaching และ mentoring ครับ ในวันนี้นะครับก็ได้รับคำแนะนำนะครับจากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องที่เคยทำงานร่วมกันในโครงการพัฒนาวิชาชีพครูทั้งหลายนะครับ โดยกิจกรรมนะครับที่เราลงไปทำในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรม พี แอล ซี ย่อมาจากคำว่า Professional Learning Community นะครับ ทีนี้ พี แอล ซี ก็มีรูปแบบที่หลากหลาย แล้วก็รูปแบบหนึ่งที่มีความนิยมใช้กันมากก็คือรูปแบบของการทำ Coaching และ Mentoring จริงๆแล้วคำว่า Coaching กับ Mentoring เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเป็นคนละคำเลยนะครับ แล้วก็มีความหมายและรายละเอียดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเนี่ยสามอย่างที่ต่างกันระหว่าง Coaching กับ Mentoring มีดังนี้ครับอ้อก่อนที่จะตัดเข้าไปนะครับ จะต้องเข้าใจแบบนี้นิดนึงนะครับ โดย Player นะครับ โค้ชจะแนะนำ Coachee นะครับ แล้วก็ Mentor เนี่ยจะแนะนำ Mentee แต่ทีนี้เพื่อให้ง่ายนะครับ ทั้งโค้ชกับ Mentor จะมีคำกลางๆที่เรียกคนที่จะเป็นคนที่ถูกโค้ชหรือคนที่ถูก mentor เนี่ยเราก็จะเรียกว่า client แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการพูดโค้ชกับ client แล้วก็ mentor กับ client ซึ่งก็จะถือว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่างที่หนึ่งเลยครับ ต่างกันเรื่องของรูปแบบครับ โดยทั่วไปนะครับการทำ coaching เนี่ยนั่นหมายถึงว่าโค้ชจะเป็นการคุยกับ client เพื่อให้ client เนี่ยมี commitment นะครับกับการที่จะกลับไปแล้วไป take action บางอย่างให้เกิดขึ้นกับตัวเอง โดยความสัมพันธ์หลักๆนะครับระหว่างโค้ชกับ client เนี่ยโดยมากมักจะเป็นระยะที่ค่อนข้างสั้นนะครับคำว่าสั้นในที่นี้จะตีความไว้นะครับว่าอาจจะเป็นระยะ หนึ่ง เดือนถึงประมาณ สาม เดือนนะครับไม่ค่อยยาวมากนัก แล้วก็มักจะเป็นเรื่องที่มีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับ mentoring จะเป็นการให้คำแนะนำโดยที่ไม่ได้เน้นนะครับว่า client จะต้องมี commitment ให้กับสิ่งที่จะไปทำอะไรเหมือนโค้ชแต่ความสัมพันธ์ระหว่าง mentor กับ client ของเขาเนี่ยโดยมากนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ในระยะที่ค่อนข้างจะยาวเมื่อเทียบกับโค้ชอาจจะเป็น หก เดือนนะครับอาจจะเป็น หนึ่ง ปี ก็แล้วแต่รูปแบบและบริบทของแต่ละที่ครับ อย่างที่สองครับต่างกันที่วิธีการครับ คนที่เป็นโค้ชนะครับจะตั้งคำถามนะครับกับคนที่เป็น client แล้วก็พยายามที่จะสะท้อนหรือยิงคำถามเนี่ยเพื่อให้ client นะครับค่อยๆนึกเอ๊ะ แล้วก็อ๋อนะครับถึงวิธีการที่จะไป take action ตามที่บอกไปแล้วในข้อก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นโค้ชจะไม่มีหน้าที่ในการบอกนะครับ แต่โค้ชจะเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อน เพื่อให้ client เนี่ยได้ค่อยๆเห็นคำตอบเหล่านั้นด้วยตัวเอง ซึ่งในมุมมองของโค้ชนะครับเขาก็จะพยายาม balance นะครับทั้งในมุมของ professional แล้วก็ในมุมของ personal เพราะฉะนั้น coaching เนี่ยนะครับจะมีสเปกตรัมที่กว้างนะครับตั้งแต่เรื่องงานไปจนถึงเรื่องส่วนตัว ในทางตรงกันข้ามนะครับ mentoring คนที่เป็น mentor เนี่ยครับจะใช้ประสบการณ์โดยตรงของตัวเองที่มีมากกว่า client แล้วก็มักจะให้คำแนะนำนะครับให้ solution ไปเลยกับ client เพราะว่าตัวเองเนี่ยผ่านประสบการณ์มาก่อนนะครับแล้วก็เห็นปัญหามาก่อน สามารถที่จะ anticipate ได้เลยนะครับ mentor ที่เก่งๆเนี่ย client เดินมาอ้าปากคำเดียวรู้นะนะครับว่าเจอปัญหาอะไร แล้วก็สามารถที่จะให้ solution กลับไปได้เลย โดยมาก mentor จะเหมาะกับรูปแบบของ professional เป็นหลักนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครให้คำแนะนำในเรื่องของชีวิตนะครับ โดยการบอกให้อีกคนหนึ่งทำอะไร อันนี้คือข้อที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ระหว่าง mentor กับ coach อย่างที่ สาม ครับ แตกต่างกันที่มุมมองครับ โค้ชเนี่ยจะเป็นมุมมองที่เป็นลักษณะของ futuristic นะครับ หมายถึงว่าอดีตจะเป็นยังไงมายังไงไม่สนนะครับ โดยมากจะสนแต่ baseline ที่อยู่กันในปัจจุบัน แล้วก็พยายามจะคุยเพื่อที่จะสะท้อนให้เกิด solution และ action บางอย่างที่จะขึ้นไปทำในอนาคตนะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองของโค้ช เพราะฉะนั้นคนที่เป็น professional coach นะครับ หรือ professional life coach เนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องที่กำลังทำโค้ชให้กับ client ของตัวเองอยู่ก็ได้ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ในทางตรงกันข้ามสำหรับ mentoring นะครับ คนที่เป็น mentor เนี่ยจะดึงประสบการณ์ของตัวเองจากมุมมองในอดีต แล้วก็หยิบมาใช้เพื่อที่จะเทียบเคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ อาจจะตัด factor บางอย่างแล้วก็ให้ solution ไปเลย อันนี้จะเป็น character ของ mentor นะครับ เพราะฉะนั้นโดยมาก mentor ควรจะต้องเป็นคนที่มี experience อยู่ใน industry นั้นๆนะครับ ถ้าจะเป็น mentor ให้กับ startup นั่นหมายถึงว่า mentor คนนั้นควรจะต้องเป็น startup ที่มีประสบการณ์มาก่อน หรือที่จะเป็น mentor ให้ระดับของ executive ซึ่งก็ต้อง segment ไปอีกนะครับว่าเป็น industry ไหน จะเป็น Executive ด้านของ Sales นะครับ หรือจะเป็น Executive ในด้านของการ manage องค์กร ก็ค่อนข้าง specialize กันไปนะครับ เพราะฉะนั้น Mentor จะมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่าโค้ชครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ทั้ง coaching และ mentoring เนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีองค์ประกอบสำคัญอีก สองสาม อย่างที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ทั้งโค้ชและ mentor เนี่ยจะต้องมีความปรารถนาที่ดีกับ client ครับ คือจะต้องมีความจริงใจนะครับที่อยากจะช่วยเขา เพราะว่าหลายอย่างเนี่ยต้องบอกว่างานโค้ชและงาน mentor เนี่ยบางทีไม่ได้เป็นงานได้ตังค์นะครับแต่อาจจะเป็นงานฝากที่หัวหน้างานจะต้องช่วยกับทีมงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีความจริงใจที่จะช่วยผู้อื่นอย่างแท้จริง ประเด็นต่อมาเลยครับก็คือว่าคนที่เป็น client ทั้งหลายครับก็จะต้องมี need ของตัวเองนะครับที่อยากได้โค้ชเพราะว่าถ้ารู้สึกว่าถูก assign ให้มีการโค้ชหรือ assign ให้ตัวเองเนี่ยต้องมี mentor แบบเด๋อๆเลยนะ โดยที่ตัวเองอ่ะไม่ได้ต้องการนะครับ <coughs> มันก็จะเกิด conflict นะครับและการ coaching กับการ mentoring ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งสององค์ประกอบที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือองค์ประกอบระหว่าง สอง คนนี้แหละครับสองฝ่ายเนี่ย chemistry ต้องไปด้วยกันด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีปัญหาจุกจิกอย่างอื่นนะครับ มาจากเรื่องของการทำงานก็อาจจะไม่เหมาะนะครับที่จะมาเป็นโค้ชกันหรือมาเป็น mentor กัน ในขณะเดียวกันเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้ชอบบุคลิกบางอย่างนะครับของอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับที่ การ coaching กับการ mentoring เนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับเรื่องของโค้ชนะครับจริงๆแล้วโค้ชเนี่ยพัฒนามาจากวงการกีฬาก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้ามาสู่ในมุมของ business ที่เป็นลักษณะของ Executive Coach หรือว่าเป็น Life Coach นะครับแล้วมันก็มีพัฒนาการมาสู่วิชาชีพอื่นๆที่กระจายเป็นวงกว้างเหมือนอย่างเรื่องของ พี แอล ซี ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยจริงๆนะครับกลุ่ม Life Coach ที่เราอาจจะเพิ่งรู้จักกันในไม่นานนี้นะครับที่เป็นลักษณะของยูทูบเบอร์แบบที่ผมกำลังคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยจริงๆถ้าจะพูดถึงให้ถูกตามหลักการนะครับน่าจะเรียกกันว่าเป็น Teacher มากกว่านะครับเพราะว่าโค้ชตามคอนเซปต์เนี่ยยังไงต้องเป็นคนฟังนะครับแล้วค่อยๆร้อยเรียงแล้วสะท้อน solution กลับไปเพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมกำลังคุยกับท่านผู้ชมเหล่านี้เนี่ยนะครับผมไม่สามารถที่จะเป็นโค้ชให้ใครได้เลยอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนในเชิงวิชาการต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการของเรานะครับเพื่อที่จะติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆที่เรากำลังจะผลิตออกมานอกจากนั้นนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะให้คอมเมนต์นะครับถึงคำศัพท์ใหม่ๆที่อยากจะให้เราหยิบมาคุยนะครับในช่องคอมเมนต์ของ YouTube ด้านล่างหรือจะตามไปคุยกันในเพจก็ได้นะครับนอกจาก YouTube นะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมี website นะครับชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท jobnowhcn ดอท คอม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เปิดโอกาสนะครับให้ applicant ทั้งหลายเนี่ยได้ลองไปฝากโปรไฟล์ไว้นะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการทำงานหรือองค์กรในสายของ Healthcare นะครับสามารถที่จะลองเข้าไปค้นหา candidate ที่อาจจะเหมาะกับงานของท่านได้จาก website ของเราได้เช่นกันครับ นอกจาก website นะครับเราก็ยังมีแอปพลิเคชันที่เปิดให้บริการบนระบบของ Android ซึ่งก็ให้บริการฟรีในช่วงนี้เช่นกันครับแล้วพบกันใหม่กับผมโชดกจาก jobnowhcn ดอท คอม กับรายการ สาม อย่างที่ต่างกันได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ